มามา สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีเข้าสู่ช่องพังอรทัยนะคะ อันนี้ก็มาเก็บภาพนะคะ บรรยากาศในช่วงเสร็จงานนะคะ
แต่ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ของงานเสียงสีเสียงนะคะ อ่านะคะเสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะคะใน
ทำให้การแสดงชุดนี้นะคะสำเร็จลุล่วง
อ่าการแสดงนะคะเสียงสีเสียงนะคะ
แล้วก็
ที่อ่า
ที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะขอขอบพระคุณ
เด็กๆนะคะได้เดินทางมานะคะตั้งแต่วันที่
ท่านผู้ชมนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้แสดงนะคะ
สิบเอ็ด เนาะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังนะคะกำลังถ่ายภาพเซลฟี่นะคะกับ
ซึ่งในการแสดงแสงสีเสียงในครั้งนี้
นักท่องเที่ยวแล้วก็นักแสดงเนาะแม่แม่ค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ
เรา เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ชมฟรีให้ท่านได้เห็นถึง
อ่าการเสร็จงานเนาะแม่แม่ค่ะการเสร็จงานนะคะอ่าก็เก็บภาพนะคะ
คุณค่า ที่น่าหวงแหนแล้วก็สืบสาน
เดี๋ยวเก็บภาพเก็บคลิปวิดีโอนะคะ อ่าไปลงนะคะให้กับแม่แม่ได้ชมบรรยากาศนะคะ
ไป จนชั่วลูกชั่วหลานของเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ตอนเสร็จอ่าตอนจบงานนะคะแสดงเสียงสีเสียงนะคะแม่แม่ค่ะ
คิดว่า ใน ความรู้สึกของเราชาวสุรินทร์นั้นนะคะเราภาคภูมิใจ
อ่าเด็กๆน้องช้างของเราก็ อ่าตอนนี้ก็กำลังนะคะ
ในความเป็นสุรินทร์
ถ่ายภาพนะคะกับนักท่องเที่ยวแล้วก็นักแสดงนะคะ
ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามระคำสวยร่ำรวยปราสาท
ก็ได้ลงมานะคะถ่ายภาพกับ เด็กๆนะคะ
ผักกาดหวานข้าวสารหอม
กับเด็กๆน้องช้างนะคะแม่แม่ๆค่ะ
และ งามพร้อมวัฒนธรรมค่ะ
นี่เลยนะคะ
ในวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นักนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะคะแม่แม่ค่ะนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยนะคะ
ทุกท่าน ถ้าหากว่าจะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
น้องกระมังนะคะ น้องกระมัง
แต่ถ้าหากว่าท่านใดจะถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆกับ
<laughs> น้องกระมังนะคะ นี่เลยนะคะ
ไฟที่
<laughs>
ระยะประดับทั่วทั้งบริเวณ
นี่น้องบ่อพลอยนะคะ
ก็ขอเชิญตามอัธยาศัยนะคะวันนี้ขอให้
น้องบ่อพลอย น้องบ่อพลอยมาในชุดน่ารักชุดสวยมากเลย
ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้น้องอึ่งอ่างนำโชคนะคะ น้องอึ่งอ่างนำโชคนะคะแม่แม่ค่ะ
สวัสดีครับ I would like to express a heartfelt thanks for everyone who participated.
นี่เลยนะคะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ อ่า บรรยากาศในช่วงนี้นะคะ
Thank you very much. We will see you again soon.
ด้านด้านหลังจะเป็นซุ้มไฟเนาะแม่แม่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นซุ้มไฟนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามจริง ๆ นะคะแม่ค่ะ สวยงามจริง ๆ นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ นี่เลย บรรยากาศนะคะหลังเสร็จงานเนาะแม่แม่ค่ะหลังเสร็จงานนะคะอ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องช้างพี่พลายพี่พังนะคะ เชือกใหญ่เนาะก็จะยืนนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่กับนักท่องเที่ยวแล้วก็อ่านักแสดงทุกๆท่านนะคะแม่แม่ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าเวทีนะคะแม่แม่ค่ะ บริเวณหน้าเวทีก็ประดับด้วยไฟแสงสีเสียงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะหลังเสร็จการแสดงเนาะหลังเสร็จการแสดงเรียบร้อยแล้วเนาะแม่แม่ค่ะ นี่เลยนะคะนี่เลย อ่านักแสดงก็ขึ้นไปถ่ายภาพนะคะ รวมนะคะ บนเวทีเนาะแม่แม่ค่ะ บนเวทีนะคะ ตอนนี้น้องไทยก็ อ่ายืนนะคะ ยืน
ชาร์จไว้ ยังไม่ได้ใช้มันก็หมดเหมือนกันนะ
หมดใช่หมดค่ะ <laughs> อันนี้หนูหนูไหลมาถึงสองชั่วโมงเลยเบิดละ
ชาร์จไว้ลองมาใส่ดูเอา
จ้าหนูก็เลยอันนี้พอดีก็งานจบพอดีเลย
สองชั่วโมง
<laughs> จ้าแมน
ตัวเล็กมันเก็บแบต
แมนจ้ามันสิตัวหน่อยมันสิบ่เป็น แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ น้องอาไทยก็ <laughs> นี่นะคะน้องอรทัยของเรานะคะอ่าแถวที่แฝดก็เซลฟี่นะคะกับนักแสดงแล้วก็นักท่องเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะคะอ่าพี่แฝดเรานะคะ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะหลังเสร็จงานเนาะให้กับแม่ๆได้เยี่ยมชมกันนะคะเดี๋ยวจะไปลงคลิปนะคะไปถึงบ้านก็จะไปลงคลิปให้แม่ๆได้อ่าเข้ามาเยี่ยมชมกันครับนะคะกับบรรยากาศนะคะหลังเสร็จการแสดงเสียงสีเสียงนะคะแม่ๆคะอ่าได้ยินทางหน่วยงานบอกเนาะคะว่าทางงานจังหวัดนะคะก็จะจัดงานนะคะแบบนี้นะคะปีละสามครั้งเนาะแม่ๆคะปีละสามครั้งเลยนะคะรวมถึงงานช้างด้วยนะคะรวมถึงงานช้างเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ <laughs> คนสวยคนสวยวันนี้โอ้ เสียงพี่แฝดนะคะคนสวยเป็นไงลูกเป็นไงเป็นไงลูกวันนี้ อะ
ชิว
สัมภาษณ์สัมภาษณ์พ่อควานก่อนเนาะชิวๆบอกวันนี้
ปกติครับ
ปกติเนาะเหมือนเมื่อวานไหม <laughs> ไม่เหมือนเมื่อวานบอกอ๋อไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ
เหมือนเมื่อวานครับ เมื่อวาน
เออ
ตัวยังไม่ได้ครับ
อ๋อเมื่อวานน้องปรับตัวยังไม่ได้เนาะ
ว่า ไม่ได้นอนด้วยครับ
ไม่ได้นอนด้วยนะคะแม่คะแล้วก็ติดติดติดพ่อใหม่แล้วก็พี่ทองคำด้วยนะคะนี่เลยนะคะ <laughs>
คิวบู
คิวบูบอก
เดี๋ยวจะ happy birthday
อ๋อ
ด้านหลัง
วันนี้ใช่ไหมหรือว่าย้อนหลัง
นี่แหละ
ย้อนหลัง
เสด็จเสร็จ
อ๋อเหรอ
จะให้ช้างทุกเชือก
อ๋อมี Happy Birthday ให้ท่านรองด้วยใช่ไหมวันนี้วันนี้เห็นท่านรองไปใส่ชุดให้อีกใช่ไหม เอามาแล้วมาแล้วนะคะ Happy birthday to you เซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์ท่านรองนะคะโอ้โหวันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะแม่ค่ะหนูก็ไม่รู้มาก่อนนะคะ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มามา ขอทางด้วยค่ะขอทางด้วยค่ะ ขอทางด้วยค่ะขอทางด้วยค่ะ
เดินเดินออกไปนู่นเลยครับ
ขอทางด้วยค่ะขอทางด้วยค่ะ อ่ะไปค่ะเป็นงานเซอร์ไพรส์นะคะท่านรองนะคะแม่แม่ค่ะเซอร์ไพรส์ Day to you Happy birthday to you หนูทำคลิปนะคะถ่ายคลิปไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ Happy birthday นะคะให้ท่านรองนะคะ to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะเซอร์ไพรส์นะคะ Happy Birthday ให้ท่านรองนะคะแม่แม่ค่ะให้ท่านรองนะคะ <laughs> เย้ <laughs> ท่านรองตื้นตันใจมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ เป็น Happy Birthday ย้อนหลังเนาะให้ท่านรองนะคะแม่ๆค่ะให้ท่านรองนะคะเออนะคะ ขอให้ท่านรองนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะให้รวยๆนะคะ สาธุสาธุค่ะ เอาแล้วนะคะในเด็กๆก็มาร่วม Happy Birthday นะคะ ให้ท่านรองของเราด้วยนะคะ เด็กๆนักแสดงทุกเชือกเลยนะคะ อ่า ท่านรองของเราตื้นตันใจมากๆเลย น้ำตาไหลเลยนะคะแม่ค่ะน้ำตาไหลเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบนี้นะคะแม่แม่ค่ะไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบนี้นะคะ <laughs> เออเป็นสร้างสีสันเนาะสร้างสีสันนะคะ ในการแสดงเสียงสีเสียงในงานในวันนี้ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ อ่าเป็นงานที่ อ่า เด็กๆนะคะนักแสดงแล้วก็อ่านักแสดงนะคะ เด็กๆทุกคนทุกน้องช้างทุกเชือกเลยนะคะอ่ะ โอเคนะคะนี่นะคะ <laughs> วันนี้คนสวยบอกว่า วันนี้แสดงได้นะคะ ชิลมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะไม่เหมือนเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนนี้จะบอกว่าร้องนะคะแม่ค่ะร้องทั้งคืนเลยนะคะ ร้องแล้วก็ไม่ไม่หลับไม่นอนนะคะเออห่วงพี่อ้วนนะคะ ห่วงพี่อ้วนนะคะ <laughs> อ่ะเด็กๆก็ยังเซลฟี่นะคะ กับนักท่องเที่ยวแล้วก็อ่า นักแสดงเนาะแม่แม่ค่ะ นักแสดงนะคะ <laughs>
อยากจะถ่ายรูปกับอรทัย
อ๋อขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
หาตากล้องหามือตา ตากล้องก็ไม่มี
จากกล้องไม่มี <laughs> มองหา
นะคะ
<laughs> แฟนนะคะ แฟนผู้กำกับนะคะ จะถ่ายรูปกับน้องละไทยนะคะ เออ
นี่นี่อรทัยมาแล้ว
น้องกอดน้องกอดแล้วน้องกอดแล้ว <laughs> นี่นะคะ <laughs> เออเซลฟี่เซลฟี่ใหญ่เลยนะคะ คนสวย คนสวยเป็นงานมากเลยนะคะ แม่ค่ะวันนี้นางก็นิ่งมากเลยนะคะ นางนิ่งมากเลยไม่มีเสียงนะคะแม่ค่ะวันนี้ไม่มีเสียงนะคะ นางเก่งมากเลยนะคะ นางเก่งมากๆเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ อ่าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ่าแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนนะคะอ่าชุดสวยนะคะ ให้กับน้องไทยของเราเพื่อจะมาโชว์ในงานช้างนะคะ ที่จะมาถึงอีกสามเดือนนะคะแม่ๆค่ะ คือครอบครัวน้องไทยก็กราบขอบพระคุณจากใจจริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตื้นตันใจมากๆเลยที่อ่าแม่ๆนะคะ ให้ความรักความเมตตานะคะ ความสนับสนุนนะคะ ให้กับ น้องอรทัยนะคะแม่ๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนทางเนาะเปลี่ยนทางเพราะว่าด้านถ้าถ้าน้องหันหน้ามาทางนี้เนาะแม่ๆค่ะก็อ่าจะทำให้ย้อนแสงเนาะย้อนแสงอ่านี่นะคะเซลฟี่นี่คือนี่คือ นี่คือแฟนนะคะ แฟนผู้กำกับนะคะแม่แม่ค่ะ ซึ่งก็เคยได้ไปร่วมงานกันนะคะ ที่สุพรรณเนาะแม่แม่ค่ะ ท่านก็อยากจะถ่ายภาพนะคะ กับอ่าน้องอรทัยนะคะ ทุกงานเนาะที่ได้ไปร่วมงานกันนะคะแม่แม่ค่ะอ่านี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คืออ่าแฟนอาจารย์พรชัยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยไปทางไหนล่ะ อ่านี่นะคะ นี่นะคะ <laughs> เป็น ภาพบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะคะ แม่ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะคะ เออนี่นะคะ <laughs> น่ารักน่ารักมากเลย <laughs> อ่ะยืนเลยค่ะ ยืนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ โอ้ ดึงแรงไปไหมลูกดึงแรงไปไหม <laughs> คนสวยเบาๆลูกเบาๆ <laughs> เออดูค่ะดู <laughs> นี่นะคะ เออ นี่นะคะ นี่นะคะ <laughs> ย้อนแสงไหมล่ะนั่น อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคแค่นี้เนาะแม่แม่ค่ะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ให้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้ให้น้องไทยของเราด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แม่แม่ค่ะ ก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งนะคะ ที่รักและเอ็นดูเมตตานะคะอ่าน้องไทยของเรานะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่แม่แม่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนนะคะอ่าร่วมแรงร่วมใจนะคะอ่า ชุดสวยๆนะคะ ให้กับน้องไทยของเรานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้แม่ๆทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ สาธุสาธุค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ